ครับคุณผู้ชมครับพามาชม Mitsubishi แก๊สนะฮะ Mitsubishi แก๊สของใหม่ญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan นะครับใช้แก๊สกระป๋องนะครับตัวนี้ของใหม่มือหนึ่งนะฮะ Made in Japan นี่คือรุ่นสุดท้ายที่ Mitsubishi ทำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือรุ่นสุดท้ายของ Mitsubishi แล้วฝาลานสตาร์ทจะเป็นเมกิแล้วนะครับคือจากนี้ไปท่านจะไม่เห็นเครื่องตัดหญ้าแบรนด์ Mitsubishi แล้วท่านจะเห็นเมกินะครับ แอล พี จี นะครับแก๊สสองจังหวะ ยี่สิบสาม ซีซี ใช้แก๊สกระป๋องบ้านเรามีถัง auto lube แยกนะครับชนกับหาง โอ อี เอ็ม มาเทนเหล่า Mitsubishi นะครับเป็นขนาดกระบอก ยี่สิบหก มิลหัวเกียร์เก้าฟันหางเป็นกันสั่นสองชั้นนะครับสไตล์ Mitsubishi เลยก็คือมันจะมียางซับสั่นให้สองชั้นกรณีใบมีดสั่นหัวสั่นมันจะมาซับแรงให้ตรงนี้คันเร่งก็เป็นสไตล์มารุยาม่าเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะนี่คือลานสตาร์ทเบาด้วยครับดึงเบานะครับดึงเบาน้ำหนักห้าโล ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะอ่ะลองสตาร์ทดูฮะ ครับ อ่า ลองเร่งดูฮะ อ่า วิธีการก็คืออันนี้เปิดเปิดแก๊สนะอันนี้ปิดก๊อกน้ำมันเลยกันถ้าเป็นก๊อกน้ำมันก็คือปิดแหละอันนี้เปิดอ่าปิดเป็นแก๊สใช้ทั่วไปนะฮะกดเข้าไปครับกดแล้วก็หมุนดึงแก๊สออกมาเลยฮะกระป๋องแก๊สมันจะมีบากตรงนี้นะเวลาพี่ใส่เนี่ย พี่หมุนหมุนให้มันเข้าล็อกคึบกับนะเนี่ยมันจะมันจะล็อกของมันเห็นไหมแล้วก็ปิดฝาฝาก็จะมีลูกศรอยู่นะครับให้มันตรงกันตรงกันนะฮะแล้วก็กดเข้าไปเลยครับแล้วก็บิดครับทีนี้ ครั้งแรกเลยเนี่ย เครื่องใหม่นะฮะอันนี้ข้อควรระวังนะฮะพอเติม auto lube ไปปุ๊บเนี่ยพี่สตาร์ทปล่อยให้มันเดินเบาก่อนอย่าเพิ่งไปกดคันเร่งนะเนื่องจากว่าทางเดินของสองทีเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับมาจากนี่ฮะขึ้นมาปั๊มปั๊มกว่าจะกระดึบขึ้นมาตรงนี้ได้นะฮะพี่รอสองทีสักนิดนึงใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีสตาร์ทเดินเบาไว้อยู่อย่างนั้นนะครับอย่าเพิ่งเร่งนะครับเราจะมองเห็นครับ auto lube มันกระดึบขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาจนตรงนี้จนกระทั่งควันมันออกค่อยๆกดคันเร่งนะครับถ้าเกิดใครอยากจะลองเร่งนะคำถามยอดฮิตแก๊สหนึ่งกระป๋องใช้ได้นานแค่ไหนไม่เคยลองฮะแต่ญี่ปุ่นเคลมมาว่าใช้ได้สองชั่วโมงข้อมูลจากญี่ปุ่นนะเป็น rare item ครับน่าสะสมมือสองมีหากันให้ควักเลยนี่คือมือหนึ่งและเป็นลิขสิทธิ์โดยตรงเฉพาะของ Mitsubishi นะครับมีแค่ยี่ห้อเดียวเท่านั้นที่ทำแบบนี้เป็นแก๊สอะไรมีไหมครับอะไรมีให้เบิกนะครับทีนี้ผมกำลังจะบอกลูกค้าว่าแก๊สในข้อดีของมันก็คือว่าพอเราทิ้งไว้นานๆฮะแล้วมาสตาร์ทตอนไหนก็ได้ แผ่นผ้าไดอะแฟมข้างในไม่ใช่ผ้าปั๊มปกติเป็นยางครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าพังครับล้างเรื่อยๆได้เลยค่ะปีหนึ่งถอดมาล้างสักรอบหนึ่งก็ดีค่ะก็ใช้ได้ต่อเนื่องครับเป็นยางฮะข้อมูลการใช้ทั่วไปนะครับเป็นลานสตาร์ทเบานะฮะแล้วก็แก๊สเนี่ยก็สตาร์ทเมื่อไหร่ก็ติดแล้วก็เป็นโมเดลใหม่นะครับโมเดลใหม่ ตรงนี้ถ้าเป็นเครื่อง สังเกตตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นเครื่องเบนซินเนี่ย ช่องตรงนี้มันจะจะโล่งๆ แต่อันนี้เขาจำเป็นต้องปิดไว้ เพราะว่าท่อแก๊สมันต้องขึ้นมาอุ่นนี่เห็นไหมครับ ท่อแก๊สมันขึ้นมาเนี่ยมันจะมาวนอยู่แถวเพื่อให้อุ่นแก๊ส ถ้ามันพังขึ้นมาทำเป็นถังแยกก็ได้นะ ผมแนะนำ สมมุติเราไม่อยากจะเล่นแก๊สละ ก็ซื้อถังน้ำมันมาใส่ นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนคาบูเป็น สองหกศูนย์ มันก็จะกลายเป็นมิตซูบิชิถังแยก ปั๊มก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ปั๊มก็อยู่ตรงนี้ ราคาที่เคาะกันนะครับ ต้นทุนอยู่ที่ แปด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  แปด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  นะครับ ไม่รวมส่งไม่รวมอะไรทั้งนั้นเลย แปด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  นี่คือใครที่จองไว้ก่อนหน้านี้จะได้เปรียบผมวันนั้นผมเคาะราคาไปที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ก็ถือว่ายกผลประโยชน์ให้ไปนะครับ ล่าสุดคือ แปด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  นะครับ ราคาดีเอาเลิกเอาใช้เผื่อใครสนใจก็เดี๋ยวอาจจะต้องเคาะราคากันอีกทีหนึ่งเรื่องของค่าขนส่งบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะฮะนี่นะฮะสวยครับสีรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นรุ่นสุดท้ายทันหลวงพ่อแล้วกัน <laughs> นะครับเพราะว่ามิตซูจะไม่มีละจะต่อไปท่านจะได้เห็นเมกิอย่างเดียวแล้วนะครับ จะไม่มีคำว่ามิตซูบิชิอีกแล้วนะครับเพราะว่าเขาเขาขายกิจการไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละฮะมิตซูบิชิแก๊สครับเดี๋ยวแปะไว้ให้ชมนะครับสวัสดี